เจ๊เบียร์สวยมันเริ่มเอ้ยสวยมันเริ่ม <laughs> สวยมันเริ่มขอบคุณค่ะ กระตุกเหรอคะ เอาจริงเบียร์เบียร์ใช้เออเบียร์ใช้เป็น Wi-Fi นะ สี่พันก็กระตุกใช่ไหม <laughs> ทำไมวะ ไม่รู้อ่ะ กระตุก <laughs> กระตุกจนตาลายวะ ไลฟ์สดบุมแมลง สู้ๆนะเจ๊ครับผม ใช้โทรศัพท์รุ่นอะไรคะ Oppo อะไรสามหนึ่งอะไรไม่ทราบเนี่ยค่ะ ปิดไลฟ์เถอะย้ายไปดูคนอื่นเลยค่ะ ถ้าเกิดดูแล้วมันกระตุกแล้วมันไม่ชอบใจ ย้ายไปดูคนอื่นก็ได้นะคะ อันไหนดูแล้วสบายใจให้ไปดูคนนั้นได้เลยค่ะ อันนี้ทนกระตุกไปก่อนนะคะ เน็ตวัดใช่ค่ะอยู่ใกล้วัดค่ะ เลิกขายยามาย่างค่ะวันที่วันที่เก้ามาอุดหนุนกันเนาะ ความกระตุกนี้ เปลี่ยนโทรศัพท์ด่วน เวียนหัวเวียนหัวใช่ไหมสู้ๆนะเจเบียร์ขอบคุณค่ะ ยังอะนะ โทรศัพท์มันสั่นยังไงคะ จริงเจ๊มันตาลายมันเป็นยังไงวะมันตาลายหรอ ทำไงอะเบียร์ก็ไม่รู้อ่ะ มันเป็นเพราะอะไรวะ ไม่รู้อ่ะ ถ่ายบุมแมลง ใช่ตลาดบิ๊กฟู้ดไหมไม่ใช่ค่ะอ่าเป็นตลาด อะไรวะ เดอะเมลเทนฟู้ดค่ะ ใช่ตลาดบิ๊กฟู้ดไหมไม่ใช่ครับ มันเป็นตลาด Mountain Food The The Mountain Food ค่ะ The Mountain Food ค่ะ The Mountain Food จ้า อ่าเบียร์อ่านคอมเมนต์ใครไม่ทันขอโทษด้วยนะคะ ไลฟ์ใหม่ยังไงอะ แล้วถ้าไลฟ์ใหม่มันจะหายไหม เหรอทำทำไงวะ ทำไงวะกูก็รู้แม่กูเก่งมาก วะ แล้วก็สลับอ่ะ อ่ะ ทำไมวะ ทำไงวะมันมันกระตุกเหรอ ทำไมวะล้างข้อมูลใช่ไหม โอเคงั้นเดี๋ยวเขาไปล้างข้อมูลก่อนนะทุกคน งั้นฝันดีค่ะ อ่าฮะรอล้างข้อมูลลองค่ะ อะไรวะ ไม่อ่านไม่ทัน ไปแล้วไปแล้วค่ะ กดออกแล้วไลฟ์ใหม่ พอแล้วค่ะพอแล้ว เอาเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์อะไรฉันยังไม่ได้ใส่เลยเธอ หากูใส่ฟิลเตอร์ลาว ปิดไลฟ์โอเคโอเค อืม ไปที่ล้างข้อมูล โอเคแล้วหนังหน้าเราโอเคแล้วเราพอแล้วพอใครจะว่ายังไงเบลไม่สนใจค่ะคือเรามองหน้ากระจกเออโอเคหน้ากูพอดีหน้ากูโอเคแล้วโอเคใครจะว่ายังไงไม่สนใจค่ะ บ่สนเด้อ เจ๊ไม่ขายขายขายคนเดียวค่ะ เฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้อีกแล้วว่าเน็ตมันเป็นเพราะอะไรวะ เอาจริงวะ กระตุกใช่ไหม ทำไมกระตุกเบียร์ไม่ทราบเหมือนกันเอาจริงไม่รู้ไม่จริงว่าไม่รู้ไม่รู้กูแรงตายแล้วแล้ว เบียร์เบียร์เปิดร้านวันไหนคะวันที่เก้าค่ะตลาด เดี๋ยวแบบแป๊บแป๊บแป๊บนึงค่ะเบียร์ขอนึกแป๊บนึงขอนึกแป๊บนึง อะไรวะอีดอกติดอยู่ปลายปากกูดิ อะไรวะ อะไรนะเดี๋ยวกัน The Mountain Food กูนึกอยู่ตั้งนาน วันที่เก้านะคะ แวะไปอุดหนุนกันได้นะคะ มีสถานที่เพียบพร้อมมากมายแวะลูกค้าไปอุดหนุนกันได้เด้ออยู่ที่ตลาด The Mountain Food ศรีราชา เออ นึกนึกบอกอยู่คนเดียวค่ะ อ๋อ อันนี้เป็นร้านตัวเองเลยค่ะ เป็นร้านตัวเองค่ะ เป็นร้านตัวเองครับผม สะดุดเหรอ ขอบคุณค่ะ ของขวัญที่ให้มาเด้อ เน็ตเป็นเหมือนเดิมเหรอ สวัสดี